สวัสดีครับ เจอกับเติ้ลอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ทำ reaction คลิปที่สองนะครับ ให้ดูนะครับว่าลูกค้ารับรถกับเติ้ลแล้วมีความรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป้ายนี่สวัสดีครับคุณมนัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วถามนิดนึงเรารู้จักกันได้ไง TikTok ป่ะ
TikTok ครับผม
อ๋อพอรู้จักกันเสร็จแล้วคุณมนัสก็เข้ามาดูรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถามนิดนึงการบริการของเติ้ลดีไหม
ดีครับประทับใจมากครับ บริการดีมากครับ
อ่าแล้วก็ของแถมอ่ะได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะครับ ของแถมมีหลากหลายเลยครับ
อ๋อแล้วก็ถามนิดนึงครับวันรับรถคุณมนัสจ่ายเท่าไหร่ครับ
แปดพันสามครับผม
อะไรนะแปดแปดพันสามร้อยโอ้โห
แปดพันสามร้อย ครับผม
ถูกมากเลยครับ คุณมนัสนะครับ ออกรถตัว X Series สองประตูนะครับ เป็นสีขาว รับรถอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วรถของคุณมนัสจอดอยู่ข้างนอกเนาะเห็นแล้วเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็ผลไฟแนนซ์ผ่านเร็วไหม
ผ่านเร็วมากเลยครับไฟแนนซ์ดี
ครับ ดีนะครับเซลล์เซลล์ดันเต็มที่ไหม
ครับ ใช่เซลล์ก็ดันให้ดีเต็มที่
โอ้ โอเคเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมากครับ ตามทุกเรื่อง
อ่าเอ้ยเยี่ยมอย่างเงี้ยเยี่ยมอย่างเงี้ย
โอเคมากเลยครับ ผมชอบ ผมแทบไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลย
อ่า คือบอกต้องบอกงี้ฮะ ลูกค้ามีเวลาในการดำเนินเอกสารนะครับเติ้ลเป็นคนทำทำทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าหนึ่งขั้นตอนการจองนะครับขั้นตอนไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ตัดรถรับรถนะครับทุกกระบวนการนี้ครับหน้าที่การขายสำคัญที่สุดนะครับหนึ่งคือการหัวใจของการบริการนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกค้ากัน นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะฮะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำรีวิวหน้ารถกันนะครับวันนี้ก็โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ